นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สกตาเทวะนะมหาการภูมิเจ้าที่เจ้าครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรจะ ฝากมาทำอะไรที่บ้างอาจารย์วัน
อ๋อวันนี้ก็ถือเอ่อมีสิ่งที่จะฝากให้ศิษยาและศิษหานะ เอ่อร่วมโมทนาสาธุการถึงท่านจะไม่มีโอกาสมาร่วมในงานนี้เพียงแค่ท่านอธิษฐานจิต พนมมือยกมือสาธุน้อมจิตรับกับ เทพพรหมเทวดาที่อาจารย์ได้มาบวงสรวงที่นี่ปราสาทสระก๊อกโทมนะฮะ ก็จะทำพิธีกรรมพิธีการอีกประมาณสักสามสิบนาทีจะได้เริ่มพิธีการบวงสรวงนะครับก็จะมีการถวายผ้าป่านะฮะขึ้นที่นี่เปิดภูมิ แห่งปราสาทสระก๊อกโทมวัดแห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองไปในวันข้างหน้านะฮะเพราะว่ามีโครงการท่านเจ้าวาดจะสร้างองค์พระแม่โสมาวิกาขึ้นที่นี่ มาประดิษฐานที่นี่นะฮะหากผู้ใดสนใจที่จะมาร่วม สร้างด้วยกันสร้างบารมีด้วยกันในภพภูมิชาตินี้เป็นยุคสุดท้ายปลายกลับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นะฮะก็มาได้ที่นี่วัดปราสาทสระก๊อกโทมนะฮะ
อีกสักครู่หนึ่งจะได้เข้าสู่พิธีการบวงสรวงสักการะ
เจ้าภูมิเจ้าที่ดั้งเดิมปู่ย่าตายายดั้งเดิมที่อยู่ณสถาน
นะครับ
วิมานแห่งปราสาทสระก๊อกธมนี้วันนี้คณะโหราจารย์พราหมณ์พรหมมุนีศิวโรพร้อมทั้งคณะอาจารย์ที่เดินทางมาร่วมพิธีกรรมพิธีการบวงสรวงในวันนี้ขอจงให้ราบรื่นขอให้ท่านจง ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานที่มาร่วมในงาน ผู้ที่มาร่วมในงานท่านใดที่มาเข้าในพิธีกลับไปขอให้เขามีโชคมีชัยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองบังเกิด ข้าพเจ้าขออาราธนาสักการะ ปู่ย่าตายายศาลเพียงตาแห่งนี้ด้วยสิบนิ้วมือน้อยๆของพวกข้าพเจ้า ได้จัดพิธีบวงสรวงพิธีกรรมพิธีการอาราธนา เชิญภูมิอารักษ์ในวันนี้ก็ขออาราธนาเชิญปู่ย่าไปรับเครื่องสังเวยกับลูกกับหลานในสถานพิธีศาลเพียงตาหลังใหญ่ เอ่อ ไปทุกดวงจิตทุกสายยานทุกสายบารมีทั้ง ลูกช้างลูกม้าตายายอยู่ที่นี่ไปหมดเลยเนาะไปโมทนาสาธุการบุญร่วมกันไปเอาบุญร่วมกันแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้ลูกให้หลานไม่เก็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครทุกดวงจิตทุกสายยานผู้ที่มาร่วมในงานจงได้รับ สิ่งดีๆกลับไปกลับไปแล้วเจริญดังปังเฮงรวยทุกผู้ทุกนามเทินสาธุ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 
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ตรงนี้คือเจ้าภูมินะฮะเจ้าภูมิที่อาราธนาเชิญมาจากปราสาทนะฮะเป็นเจ้าที่ ที่ดูแลปกปักรักษาปราสาทสระกบธมแห่งนี้นะฮะท่านก็ได้มาประดิษฐานอยู่ที่นี่นะฮะ ทุกคนที่จะมาขอพรทำพิธีกรรมพิธีการ
มีจิตศรัทธา ในบวรพระพุทธศาสนา
อันใดก็ต้องมาบอกกล่าวท่านท่านก็จะเปิดความเจริญรุ่งเรืองให้
ณลานธรรมสำนัก
ไม่ว่าทั้งทางโลกและทางธรรมผู้ที่เข้ามาในศึกษาธรรมแห่งนี้
วัด ป่า หรือวัด
ก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับไปจากเจ้าภูมิที่นี่ครับ
ปราสาทสรกก๊อกธม
ครับ วันนี้วันบวงสรวงใหญ่รวมบรรดา
ซึ่งเป็นบวรสถานอุทยานประวัติศาสตร์
วันนี้เป็นวันบวงสรวง
โหราศาสตร์หมดเลย
ที่เป็นปราสาทหลังใหญ่แห่งหนึ่งในจังหวัดสระแก้ว
ใหญ่ วัด ปราสาทสระก๊อกธมแห่งนี้ ก็มีการรวบรวมโหราจารย์ อาจารย์มาทุกจังหวัดเลยนะฮะสายโมโตรูกลุ่มโมโตรูแห่งประเทศไทยก็มารวมกันที่นี่
อีกสักครู่หนึ่ง นะครับก็ จะได้เข้าสู่พิธีการ
มีอาจารย์
อันเป็นสิริมงคลมหามงคล
ต้นตีศูนย์ อาจารย์
จะได้
แมน
บวงสรวง
อาจารย์ธีระ
นะครับกับดวงเทพเทวดาเจ้า
และก็อาจารย์เอ นะฮะ และก็อาจารย์
ที่สถิตประจำการแห่งราศีสง่า
ยศพาม และก็แม่ครูที่มาด้วย มาหลายท่านนะฮะ และก็พร้อมนางลำที่มาลำบวงสรวงเนี่ย สายยานมาสายยานพระแม่โสมาวิกา สายยานพระแม่ แห่ง ชมดก็มาเปิดภูมิที่นี่ด้วยนะฮะ
สำหรับโรงทาน
พระแม่โสมาวิกาก็มาที่นี่นะฮะ มาร่วมกันอธิษฐานจิตในบวงสรวงพิธีกรรมพิธีการวันนี้เป็นงานใหญ่นะฮะ
เศรษฐี ใจบุญ ก็มีหลายท่าน ซึ่งที่มาแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับ
บวงสรวงใหญ่ที่ปราสาทเขาโล้นนะ เสร็จแล้วก็จะทำพิธีกรรมพิธีการถวายผ้าป่าต่อ
เออ รับประทานอาหารกันให้
พระอาจารย์ และก็ในวันข้างหน้าที่ตรงนี้จะสร้าง
อิ่มกาย แล้วเราก็จะได้อิ่มใจ
เทวาลัยพระแม่โสมาวิกาขึ้นนะฮะ
เข้าวัดนะครับหรือเข้าสถานที่ลานธรรม
เอ่อก็คงจะเป็น เดือนหน้านะฮะ
ถ้าเราอิ่มกายอิ่มใจก็จะรู้สึกความสุข
จะเริ่มวางศิลาฤกษ์นะฮะ สร้างพระแม่โสมาวิกาขึ้นณ
เป็นบุญ
วัดปราสาทสระก๊อกธมแห่งนี้นะฮะ หากผู้ใดมีจิตศรัทธานะฮะ เคารพเทิดทูนบูชาองค์พระแม่โสมาวิกาก็เรียนเชิญมาร่วมโมทนาสาธุการร่วมสร้างด้วยกันนะฮะ สร้างบารมี ช่วงนี้เป็นยุคสุดท้ายปลายกลับแล้วนะฮะ เราสร้างอานิสงส์คุณงามความดีนี้ไว้เป็นจารึกให้กับลูกกับหลานเราได้มาสักการะกราบไหว้ในวันข้างหน้านะฮะ เมื่อเราละลาจากโลกนี้ไปแล้วอานิสงส์ตัวนี้ก็จะยังอยู่คงที่ อยู่ที่นี่ไปอีกเป็นร้อยๆปีนะฮะ หาก มีโอกาสก็เรียนเชิญทุกท่านทุกนามทุกสายยานทุกสายบารมี ไม่ว่าจะเป็นสายนาคก็ดีสายพระแม่โสมาวิกาก็ดีนะฮะสายครูบาอาจารย์พรหมครูพ่อปู่ฤาษีก็ดี นะฮะ มาร่วมด้วยช่วยสร้าง เทพพรหมเทวาทุก ทุกสถานทุกเทวะองค์การทุกร่างทุกตนทุกองค์ทุก นามมาร่วมกันสร้างได้นะฮะ เป็นบุญใหญ่นะฮะในยุคสุดท้ายไปกับครับผม
ครับ เดี๋ยวสุดท้ายนี้ให้อาจารย์คุณปูให้พรคนที่มาร่วมงานวันนี้ด้วยครับผมก่อนจบเนาะ
ครับ ผู้ที่เข้ามาร่วมในงานนี้ปู่ก็จะให้พรนะเส เทโลนันตาตุเมภิวาชานตุโรโหตุสะเมเคคุโรนันตาขอให้ทุกคน ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครเฮงดังปังรวยนะฮะผู้ใดได้เจอคลิปนี้เฮงดังปังรวยนะฮะอธิษฐานจิตน้อมโมทนาสาธุการร่วมกันได้ ตลอดเลยนะครับ
สา
อานิสงส์จะบังเกิดแก่ท่านนะฮะเจ้าภูมิที่นี่ก็จะส่งบุญกุศลไปถึงท่านนะครับ
โอ้สา สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้
ตอนนี้เออนี่ศิลปินแห่งประเทศไทยนะฮะ
ศิลปิน ครับ
นักข่าวสัมภาษณ์หน่อย
หนึ่งถึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งของ เอา
ประเทศไทยนะฮะ
พี่เล็ก
ว่าที่ว่าที่
ว่าที่นะฮะ
โอ้โห
ครับฝีมือไม่ต้องไปพูด
ฉันก็ได้มาร่วมช่วยงานพระป่านี้ด้วย
ครับผม
มีอะไรจะ
ครับ
มาด้วยใจ
ฝากไหมพี่เล็ก
ฝากฝาก
พี่เล็กฝากช่องเลย
ชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยง
ครับผมอาจารย์
งานแต่ง
อ่ะ
อ่างานขึ้นบ้านใหม่หรืองานบวชทุกทุกปาร์ตี้
ปาร์ตี้ โดยเฉพาะ
นะโดยเฉพาะ
เพลงยุค sixty เนี่ยเก่งมาก
เก่งมากครับ
อืม
ซันตาน่า ยู เอฟ โอ Deep Purple
อ่า ริเวโรนะฮะ
หรือว่าเพื่อชีวิตโอเคได้เลยครับผม
เพื่อชีวิต ครับ
เพื่อชีวิตนี้ได้เลยกับพี่เล็กเนาะ
ได้เลยครับ
ติดต่อได้ครับเบอร์โทรอะไรครับท่าน
ศูนย์ แปด ศูนย์
อ่า
สอง สี่ แปด
สองสี่แปด
เจ็ด สอง สี่ สอง
เจ็ดสองสี่สอง
รับประกันฝีมือโดยแหลมมริสันพี่แหลมพี่แห
แน
โอ้โ
ลม่
รับ
ห
พี่
ฝีมือโดยแหลมมะลิสันด้วยครับ
พี่แหลมบอกว่าคนนี้ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้มาใกล้ๆบ้านน้องจานด้วยนะเนี่ย
โอเค
ครับ
โอ้ยผมผมอยู่บ้านหนองจาน
อยู่บ้านน้องจานบ่
ผมเป็นเบอร์หนึ่งของบ้านหนองจานครับ
อ่า
โอ
เป็นดาราอยู่นั่นเล้ย
ดาราอยู่ที่นั่น
ครับผมดาราอยู่นั่นเลย
ครับทุกช่องรู้จักผมหมด
ครับ
ครับผม
ครับผม โอเคขอบคุณพี่เล็กมากครับผมโอ้ครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ได้มา
ก็อนุโมทนาครับมาด้วยใจครับมาช่วย
มาด้วยกันมาช่วย
ขับรถมาจากโคราช
ครับ
เมื่อเช้านี้โอ้โหเร่งมา
ครับ ครับ
ก็โอเค
ครับ
ระดับนี้กำลังดี
ครับมาพอดี
ครับ
ครับขอให้ได้บุญกุศลครับผม
มี ถ้ามีใครอยากช่องติดตามช่อง ที่แสดงอยู่มีไหมครับช่องทาง
เอ่อผมมีมีใน Facebook ครับ
ครับ
Facebook ใช้ชื่อประสงค์แวกโทก
ครับผม
แล้วก็ TikTok
TikTok
เล็กกีตาร์ดิบ
เล็กกีตาร์ดิ
เล็กเกตาดิบ
ลองไปเปิดดูครับกีตาร์หวานๆเดี๋ยวจะ
ครับเปิดดู กีตาร์หวาน
วันนี้จะโชว์ให้ดูเลย
โชว์ให้ดู
โชว์ให้ดูว่าหวานขนาดไหน
ครับ
ครับผมโอเค
เออครับ
โอเคครับผม
ครับขออนุญาตไปตั้งเครื่องก่อน
เดินทางมาแล้วนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะที่มาช่วยกิน ปีเพราะว่าเป็นเป็นร้าน อ้าว เอาหยิบช้อนเลยนะคะหยิบช้อนเลยค่ะ สุขภาพแข็งแรง ตัวไม่สวย ปากก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่อาหารอร่อยนะเนี่ย
แน่แน่ แม่ค้าไม่สวยไม่เป็นไรอาหารอร่อยค่ะค่ะ
อาหารอร่อย หมดไปแล้วจานหนึ่งแล้ว
หมดไปแล้วจานหนึ่ง
ครับ
ขอบคุณค่ะเออ ละเป็นสันละ เอาน้ำมาส่ง
อเทวนาจะพาลานัง
โอ้ยอย่าแยกกันเลยแยกแยกกัน แล้วไหนแยกแล้วก็นั่ง
ปานา หิทัง ปะเส
เขาแจกพระแจกผ้าถุง
ได้ผ้าถุง
ผ้าถุงโรงท่าน
ผ้าถุงลงท่าน
โอ้สาธุ
ได้ผ้าถุงลงท่าน
แป๊บเดียวหมดเลย สวยไม่สวยเนาะ
สวยสวย สวยอยู่
อันนี้ของใครนะครับแจกของเจ้าของใครนะอ๋อแจกผ้าถุงประมาณกี่ผืนครับพี่แจก
ครับ ครับ ประมาณสองร้อยผืนแจก
สองร้อยผืน
ครับ
แจกผ้าถุงสองร้อยผืน
แจกสองร้อยผืนก็ไม่พอหรอก
ไม่พอกันเลยแป๊บเดียว
ครับ แจก
กินจิทัมปิธัมเม รัตนังปะเนตังเยเตนะสา
นิสัมมังคตานิภมมานิวายานิวะอันตะเรเวตถาคตังเท ยานิวะอันตะเรเขตถาคตังเทวมนุสสโพธิตังธัมมังนามัสสามสุวัติโหนตุยานิทโพตานิสมาคตานิภมมานิวายานิวะ